สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะอยู่กันกับน้องเอมมี่อีกแล้วนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะสำนักงานใหญ่เสรีไทย 68 แยก 1 มินบุรีกรุงเทพมหานครค่ะ เหมือนเดิมเลยนะคะ วันนี้นะพบเจอกับเอมมี่เอมมี่ก็อัปเดตรถยนต์ 7 ที่นั่งเข้าใหม่ให้ชมอีกเช่นเคยค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็มีรถน่านำเสนอนะคะ เข้ามาใหม่ มาให้พี่ๆท่านนะคะ ได้เลือกชมได้รับซื้อกันคันหน้านี้นะคะเป็นรถ Toyota ฟอร์จูนเนอร์ 2.8 TRD Sportivo ตัวขับ 4 เป็นท็อปสุดในตารางนะคะ รถปี 2019 จด 2020 ค่ะ รถมือเดียวนะคะ แล้วเลขไมล์เพียง 50,000 กิโล กับราคา 1,100,000 บาทนะคะ ประวัติเครดิตดีฟรีดาวน์นะผ่อนเพียงเดือนละ 20,000 บาทตลอดสัญญาดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.49%สำหรับลูกค้ามีประวัติเครดิตที่ดีนะคะนะสำหรับใครสนใจนะคะก็ติดต่อสอบถามจับจองกันได้เลยนะคะก่อนที่จะไม่ทันนะบอกเลยว่า รุ่นนี้หายากมากๆ แล้วเลขไมล์ใช้งานเพียงแค่ 50,000 โลค่ะ สามารถตรวจสอบประวัติศูนย์ได้เลยนะคะ book service ครบถ้วนเลยค่ะนะคะใครสนใจคันนี้ก็ติดต่อได้เลยที่เบอร์ 0967252736 ค่ะ เบอร์เอมมี่ add ไลน์ได้เลยนะคะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มไล่รายละเอียดรอบคันกันนะ แจ้งตามนี้ก่อนนะคะว่าเป็นรถเข้าใหม่นะคะ รถเพิ่งเข้ามาที่เพชรยนต์ ยังไม่ได้เก็บงาน ยังไม่ได้ทำสปาแล้วก็ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ เดี๋ยวทางเราเนี่ยเก็บงานทำสปาให้สวยกริบรอบคันแน่นอนสำหรับท่านใดสนใจที่อยากจะเป็นเจ้าของนะคะ ก็ติดต่อนะ มาลองชมรถมาลองขับรถได้เลยที่มินบุรีกรุงเทพค่ะ มาด้านหน้านะคะนี่เลยนะ ไฟคู่หน้าเป็นไฟลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะคะ bi-beam LED มาพร้อมกับตัว Daytime ค่ะนะคะไฟ Daytime Running Light นะคะโคมไฟคู่หน้าสภาพสวยเลยนะโคมไฟคู่หน้าสภาพสวยเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยสะเก็ดหิน ไม่มีรอยแตก ไม่มีน้ำซึมน้ำรั่วแน่นอนนะคะตัวกระจังหน้านะคะเป็นกระจังหน้านะคะโครเมียม นะสวยๆค่ะพี่ป้ายทะเบียน 3กไก่พสำเภา382 กรุงเทพมหานครนะคะ เอาป้ายนี้ไปใช้งานกันเลยนะคะ ถัดลงมาด้านล่างค่ะนะคะติดตั้งไฟตัดหมอกคู่หน้าให้จากโรงงานเรียบร้อยนะคะ คันนี้เป็นตัว TRD นะก็จะได้เป็นชุดแต่ง TRD รอบคันสภาพอย่างนี้เลยค่ะพี่ ตัวล้อแม็กนะคะเป็นแม็กอลอย two-tone ปัดเงานะคะแม็กนี่ขอบ 20 แม็กตรงรุ่นค่ะนะคะเป็นแม็ก TRD Sportivo นะคะแม็กเดิมๆ สวยๆ ไม่มีรอยแตกร้าว ไม่เคยซ่อม ไม่เคยดุ้งสภาพดี นะคะมาพร้อมกับตัวช่วงล่างที่ทางโตโยต้าได้เซ็ตมาให้เรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะนะคะยางนะคะ ตัวยางนี่เป็นยางปี 2019 ยางติดตัวรถมานะ เดี๋ยวเอมมี่จัดการยางให้ใหม่ 4 เส้น ครบแน่นอน สวยๆเลยค่ะพี่ซุ้มล้อสีดำตัดกับตัวรถสีขาวมุกค่อนข้างสวยงามเลย นะคะ นี่เลยค่ะนะคะตัวกระจกมองข้างสีดำค่ะนะคะสีเดียวกับหลังคานะตัวหลังคาคันนี้เป็นหลังคา black top นะคะเป็น black top ตรงรุ่นออกห้างเลย ตัวนี้เปิดห้างป้ายแดงมาประมาณ1.8 ล้านนะคะวันนี้อยู่มือ 2 แค่1,100,000 บาทนะ Fortuner เป็นรถที่ราคาแข็งไม่มีตกแน่นอนตกยากมากๆนะคะแล้วยิ่งเป็นตัวขับ4 4 wheel ด้วยหลายๆท่านตามหากันนะคะบางที่ไมล์200,000นะบางที่ไมล์150,000ราคาไล่ๆกันกับร้านเรา แต่ที่เรานี่ไมล์เพียงแค่50,000โลค่ะนะคะไมล์น้อยๆเลยนะนี่โครงสร้าง เดิมๆนะคะน็อตไม่มีร่องรอยขยับโครงสร้างสวยๆเลยพี่นะคะหัวน็อตเดิมๆโรงงาน ไม่เคยแกะไม่เคยชนมากลอนประตูไม่เคยแกะเลยพี่สภาพเดิมๆสวยๆอย่างนี้นะคะ โครงสร้างเดิมๆแน่นอนนะของเรารับประกันเรื่องโครงสร้าง ประตูฝั่งคนขับนี่จะเป็น two-tone นะคะดำกับแดงนะกระจกอัตโนมัติทั้ง 4 บานเลยค่ะ กระจกคนขับ นะคะนี่อัตโนมัติทั้งหมดเลย ปกติแบรนด์อื่นๆนี่จะคนขับปรับออโต้เนาะอันนี้จะเป็นทั้ง 4 บานเลยนะคะ central lock ค่ะ กระจกมองข้างพับปรับเก็บไฟฟ้านะคะคันนี้เป็นปุ่ม Engine Start นะคะกุญแจนะมีกุญแจให้ทั้งหมด 2 ดอกนะคะกุญแจมีให้ทั้งหมด 2 ดอกค่ะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยเดิมๆโรงงานนะคะ multifunction มีมาให้จัดเต็มนะ cruise control paddle shift ก็จัดมาให้เรียบร้อยสำหรับตัว 2.8 พร้อมลุยพร้อมเดินทางค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทนะคะ กดปุ่ม push start เดี๋ยวให้ชมเลขไมล์กัน นะคะ หน้าปัดเรือนไมล์คันนี้นะคะแสดงผลดิจิตอลเลขไมล์52,798 กิโล ตัวนี้ไมล์แท้ไมล์เดิม ตรวจสอบประวัติศูนย์ได้ เดิมๆโรงงานค่ะนะคะ นี่เลยค่ะนะคะหน้าจอทัชสกรีนนะของ Toyota มีกล้องถอยหลัง เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นด้านในให้ดูใกล้ๆนะคะ นะหน้าจอทัชสกรีนมีกล้องมองหลังนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธมี navigator ระบบนำทางแม่นยำนะคะใส่แผ่นซีดีได้นะ แอร์เป็นแอร์ระบบ ออโต้นะคะ เกียร์4 wheel นะเกียร์4 wheel คอนโซลกลางตกแต่งลาย Kevlar เดิมๆ สวยๆ เกียร์อัตโนมัตินะคะ ปุ่ม Eco Mode Power Mode นะคะกันลื่นไถลก็มี สวยๆเลยอ่ะมีกล้องถอยนะคะนี่กล้องถอยใช้งานได้ค่ะ เห็นไหมคะชัดแจ๋ว สวยๆเลยคันนี้นะคะ มาพร้อมกับตัวชุดลำโพง JBL นะคะ ชุดลำโพง JBL ตัวนี้จะได้เฉพาะในตัว 2.8 TRD เท่านั้นนะคะ ถ้าเป็น 2.4 ธรรมดาจะเป็นลำโพงปกตินะ พอ 2.8 ปุ๊บก็จะอัพเลยนะคะ จะอัพเป็นตัวท็อปของเขานะคะ สภาพดีนะ รับประกันนะคะเรื่องตัวโครงสร้างของเราไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนลูกค้าซื้อไปสบายใจได้ เบาะที่นั่งแถวหลังนะคะ แถวกลางนะ เบาะหนังเดิมๆ สวยๆ หนังสภาพดี หนังสภาพดีทั้ง 3 แถวนะคะ หนังไม่มีรอยแตกไม่มีรอยปรินะ สภาพดีสุดๆคันนี้ นี่ค่ะ แจ้งไปแล้วนะคะว่ารถเพิ่งเข้าใหม่นะ รอยฟกช้ำแทบจะไม่มีเลยนะคะ ไมล์ใช้งานเพียง 50,000 กิโลนะ รถบ้านมือเดียวสภาพสวยกับ TRD Sportivo สำหรับตัวไฟท้ายนะคะ เป็นไฟท้าย LED เส้นคมๆอย่างนี้เลยค่ะนะคะโคมไฟเดิมๆนะ เป็นหลอด LED สภาพดี ไม่มีรอยแตกค่ะนะคะ ไม่เคยโดนชนมาไฟไม่ใช่ของปลอมแน่นอนไฟแท้เดิม สวยๆเลยค่ะ คิ้วด้านหลังนะ รมดำสวยๆ พร้อมกับตัวโลโก้ Fortuner สีโครเมียม โลโก้ 2.8 นะคะ แล้วก็โลโก้ TRD Sportivo Sigma 4 ด้านหลังมีเซ็นเซอร์ให้ 2 ตำแหน่งค่ะ สวยจริงๆนะคันนี้นะ ใครกำลังตามหาอยู่อย่าพลาดคันนี้เลยพี่นะคะ ติดต่อหาน้องเอมมี่ได้เลยนะคะ รับประกันว่าจบทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะ โครงสร้างให้ดูโครงสร้างข้างหลังนี่ค่ะ โครงสร้างเดิมๆนะน็อตไม่มีขยับ ไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะคะ เม็ดน็อตแต่ละจุดเม็ดอาร์คแต่ละจุดคือเรียงเม็ดสวยงามทุกจุดค่ะนะคะรถไม่มีประวัติชนหนักแน่นอนลูกค้าสบายใจได้นะคะ ที่เรา เบาะ แขวนนะคะ signature ของ Fortuner นี่เบาะแถว3มันจะแบบแขวนนะ แบรนด์อื่นๆนี่แบบพับ อันนี้แบบแขวน แล้วแต่คนชอบนะคะ บางคนชอบบางคนไม่ชอบ ไม่ว่ากัน ฝาท้ายเป็นระบบอัตโนมัตินะ แค่คลิกพอเป็นออโต้ นี่ค่ะ นะคะ สวยๆเลยพี่คันนี้นะคะ รถเข้าใหม่เพิ่งมานะ เป็น Toyota Fortuner 2.8 TRD Sigma 4 หลังคาดำ Black Top นะคะ หลังคานี่เดิมๆนะดำด้านสวยๆเสารับสัญญาณเป็นครีบฉลามเรียบร้อย สีหลังคาไม่มีหลุดไม่มีหลอก ไม่มีถลอกนะคะ ไม่มีลอกเห็นไหมคะ ไม่มีรอยบุบ ของเราคัดเกรดนะ กระจกเดิมทุกบานค่ะพี่ กระจกเดิมทุกบานนะคะ ของเราคัดเกรดเข้ามานะ รถนี่ไม่มีประวัติชนหนักแน่นอน ลูกค้าซื้อกับเราสบายใจได้แน่นอนค่ะพี่นะแล้วประกันเลยนะ ตัวนี้ 1,100,000 บาทค่ะพี่นะ Toyota Fortuner TRD ขับ 4 ตัวท็อปนะคะ รถปี 2019-2020 รถบ้านมือเดียวประวัติศูนย์ ไมล์ใช้งานเพียงแค่ 50,000 โลเท่านั้น ไมล์น้อยๆเลยนะคะ ไมล์น้อยๆ 50,000 แท้เดิม สวยๆเลยค่ะคันนี้นะ สีขาวมุกค่ะสำหรับท่านใดสนใจอยากจะเป็นเจ้าของก็จับจองกันก่อนได้เลยนะพี่นะก่อนที่จะไม่ทัน แจ้งเลยว่าคันนี้มาไวไปไวแน่นอน มาเดี๋ยวเราไปชมห้องเครื่องกันค่ะ เรามาชมเครื่องยนต์กันค่ะนะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.8 ดีเซล เครื่องยนต์โตโยต้าค่อนข้างทนและ ทนทานถึกมากๆนะแล้วไมล์ใช้งานเพียงแค่ 50,000 กิโลเท่านั้นนะคะถ้าจะทำอะไรเครื่องยนต์โตโยต้าไม่ได้เลย เครื่องยนต์เดิมๆนะคะโครงสร้างเดิมๆทั้งหมด เรารับประกันมี warranty ให้หลังการขายนะคะเลขตัวเครื่องเลขตัวถังตรงกับตัวสำเนาเล่มนะคะรอยหัวน็อตแต่ละจุดพี่ดูเลย แห้งๆเลยค่ะนะคะไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไม่มีรอยเยิ้มนะคะสวยๆคันนี้นะใครท่านใดสนใจนะคะที่อยากจะเป็นเจ้าของนะคะก็ติดต่อหาน้องเอมมี่ได้นะคะรับประกันแน่นอนว่าคันนี้สวยจริงๆค่ะพี่มาชมกับเนื้อตาได้เลยที่เพชรยนต์ติดต่อหาน้องเอมมี่นะคะเดี๋ยวเอมมี่จะส่ง location ร้านให้ นี่ค่ะเห็นไหมคะโครงสร้างเดี๋ยวให้ดูโครงสร้างน็อตฝากระโปรงนี่เจ้าของเดิมใส่โช้คซับแรงมานะรู้กันอยู่นะคะว่าฝากระโปรงของโตโยต้าของรถครอบครัวรถกระบะหนักมากๆค่ะพี่เจ้าของเดิมนี่ใส่ค้ำฝากระโปรงโช้คซับแรงมาให้นะคะ เดิมๆสวยๆนะคะน็อตไม่มีขยับนะตัว เห็นไหมคะด้านหน้า เม็ดอาร์ครอยปั๊มน็อตแต่ละจุดนะสวยทุกจุดจริงๆคันนี้ นี่จ้ะเห็นไหมคะเดิมๆเลยนะคานหน้าเดิมๆสวยๆนะคานไม่ขยับโครงสร้างกิ๊บๆคันนี้ค่ะท่านใดสนใจนะคะที่อยากจะเป็นเจ้าของนะอยากจับจองก็รีบเลยนะแจ้งก่อนว่ามาไวไปไวแน่นอนนี่แผ่นเพจเดิมๆสวยๆค่ะพี่เดิมๆสวยๆเลยนะคะอ่ะฝากระโปรงพี่ดูโครงสร้างเดิมๆเม็ดอาร์ค เรียงเม็ดสวยงามไม่มีจุดไหนหายไปนะคะนะซีลเดิมๆซีลเดิมโรงงานค่ะจิกเข้าเนื้อนี่คือซีลเดิมแผ่นกันความร้อนสวยๆเลยนะคันนี้นะคะ Toyota ฟอร์จูนเนอร์ 2.8 TRD Sigma 4 นะคะตัวท็อปสุดในตลาดนะเป็นท็อปสุดของรุ่นนี้แล้วนะคะท่านใดที่มีแผนอยากได้รถใหม่นะคะหรืออยากนำรถเก่ามา turn มาแลกติดต่อได้เลยรับซื้อรับ turn ทุกรุ่นสู้ทุกราคานะคะสำหรับท่านใดสนใจอยากจะจอง TRD Sigma 4 คันนี้นะคะติดต่อหาน้องเอมมี่ได้เลยนะที่เบอร์ 096 725 2736 ค่ะพี่เบอร์เอมมี่ add ไลน์ได้เลยนะคะหรือใครท่านใดสนใจที่อยากจะมาชมรถตัวจริงนะคะมาทดลองขับนะคะก็มาได้เลยนะคะที่เพชรยนต์มาหาน้องเอมมี่ได้ทุกวันไม่มีวันหยุดเปิดบริการทุกวันเลยค่ะนะคะทักมาก่อนได้เลยนะคะแต่แจ้งตามนี้เลยนะของเรามีเซลล์ทั้งหมดเกือบ40ท่านนะคะใครจองก่อนได้ก่อนนะมัดจำล็อกรถมีสัญญาการจองให้จัดไม่ผ่านคืนมัดจำเต็มจำนวนหรือลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านท่านเลยทั่วประเทศทุกจังหวัดเหนือใต้อีสานออกตกไปได้หมดเลยค่ะนะคะโอเคก่อนจากกันวันนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ให้ด้วยนะเดี๋ยวคลิปหน้าเอมมี่อัปเดตรถยนต์เข้าใหม่ให้ชมอีกเช่นเคยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ